สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน พบกับอาจารย์ช่องพญาเต่านาคราชครับ วันนี้อาจารย์อยู่ที่วัดศาลาลอยนะครับ โคราชบ้านเราครับ อยู่ที่วัดศาลาลอยนะครับ วันนี้มาไหว้ย่าโม ตอนนี้อยู่ที่ศาลาหลวงพ่อโสธรนะครับ อาจารย์ได้มาไหว้บูชาขอพรคุณย่าโม แล้วก็ไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ได้นำไข่นะครับ มาบูชาถวายนะครับ วันนี้นำไข่มา 36 ฟองครับ นำไข่มาถวายหลวงพ่อโสธรนะครับ และเทพเทวดาที่วัดศาลาลอยนะครับ ทุกคนนะ วันนี้มาไหว้ขอพรขอโชคขอบารมี ขอต่อโชคต่อลาภ ขอต่อเงินแสน ขอต่อเงินล้านครับทุกคนนะ วันนี้ขอบารมีนะครับนะ เห็นโชคไหมทุกคน เห็นตัวโชคไหมทุกคนนะ อยู่ที่เข่าท่านนะครับทุกคนนะ เห็นไหม เห็นโชคอยู่ที่เข่าท่านไหมครับทุกคนนะ อาจารย์เห็นเป็นเลข 4 เลข 7 นะทุกคนนะ วันนี้ไหว้บูชาแล้วด้วยบารมี อิติ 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 โสทะโล นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ด้วยบารมีหลวงพ่อโสธรและเทพเทวดาผู้รักษาหลวงพ่อโสธร วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอวาสนา ขอดวงดีให้บังเกิดมี อยู่ที่วัดศาลาลอย ขอหลวงพ่อโสธรประทานพร เห็นไหมทุกคน เห็นเลขไหม 47 อะไร 47 อะไรครับ 47 874 478 ครับทุกคน รวยรวย ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินไปไหว้ย่าโมนะครับ ที่ลานย่าโมนะครับ อยู่ในวัดศาลาลอยนะครับ แต่อาจารย์ได้เข้าไปไหว้ในโบสถ์ที่ย่าโมสร้างแล้วนะครับ เป็นโบสถ์100 ปีนะครับ ที่เป็นโบสถ์คู่บ้านคู่เมืองของโคราชนะครับ ตอนนี้มีเพลงโคราชนะครับ แก้บนคุณย่านะครับนะ ตอนนี้เรากำลังมาที่ลานที่เป็นอธิธาตุของคุณย่าอยู่ที่นี่นะครับนะ เอาจุดธูปเลยครับ คนละ 9 ดอก จุดให้อาจารย์นำ แล้วเราก็จุดธูปนะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้ย่าโมพร้อมๆกันนะครับ ทุกคน นี่ครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ลานคุณย่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไหว้ขอพรคุณย่านะครับ ก็ขอบารมีคุณย่าช่วยปกปักรักษา แล้วก็ให้เราสร้างทำสิ่งใดให้สำเร็จสำเร็จนะครับ นี่ทุกคน นี่ครับอยู่ที่ลานย่า คนนี้วันเสาร์นะครับ คนน่าจะเยอะนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ญาติพี่น้องก็มาไหว้ขอพรคุณย่าโมแต่เช้ากันเลยครับ ตอนนี้เต็มแล้วนะครับเนี่ย เป็น 200-300 คนแล้วครับ ยิ่งสายๆนี่ยิ่งจะเยอะแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราได้ธูปมาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราไปไหว้พร้อมกันครับ นี่มาแล้วครับทุกคน นี่เป็นคาถาบูชานะครับทุกคน สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตาลานังวนสันติพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตาลานังวนสันติพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตาลานังวนสันติ ขออธิษฐานนะครับทุกคน นี่เราก็ไหว้ขอพรคุณย่าเสร็จแล้วนะทุกคน นะขอความสำเร็จ ให้รุ่งเรืองร่ำรวย อันนี้จะเป็นรูปหล่อรูปปั้นของพ่อประดับทองคำนะครับ นะ ซึ่งเป็นสามีของคุณย่านะครับทุกคน แล้วเราก็ได้ไหว้ขอพรคุณพ่อประดับทองคำเปิดทางบ้านทางเมืองอย่าให้มีอุปสรรค แล้วเราก็จะไปถวายสังฆทานกันนะทุกคน ถวายสังฆทานให้คุณย่า แล้วก็ถวายสังฆทานให้เทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะครับทุกคน บรรยากาศร่มรื่นนะครับทุกคน บรรยากาศดีมากๆครับ นี่ต้นโพนะครับ นี่ ขอโชคขอลาภนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับทุกคนนะ แล้วก็ที่อาจารย์มาไหว้เป็นประจำแล้วก็ขอพรเป็นประจำก็ จะมี ลานนี่ครับมีพระเถรานุเถระนะครับ นี่ที่อาจารย์มาไหว้เป็นประจำก็คือพระสังฆจายกับพระศรีวลีใต้ต้นไทรนะครับ นี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้ที่อาจารย์มาไหว้เป็นประจำเลยก็คือศาลของปู่ชีวกโกมารพัฒน์นะครับนะมาไหว้ขอพรท่านเป็นประจำเลยให้สุขภาพดีนะครับ ใครมาที่วัดศาลาลอยนะครับ ก็อย่าลืมมาไหว้จุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นศาลนะศาลาของ ปู่ชีวกโกมารพัฒน์นะครับนะขอพร นี่นะครับ อาจารย์มาตั้งแต่สมัยอาจารย์ยังเรียนหนังสืออยู่ที่โคราชนะครับ แล้วก็ ตอนไหนก็จะมานะครับ เมื่อมาวัดศาลาลอยอาจารย์ก็จะมาไหว้โบสถ์100 ปีนะครับ แล้วก็มาไหว้ คุณย่านะครับ แล้วก็มาไหว้ขอพร ที่อาสมนะครับของ ปู่ชีวกกุมารพัฒน์นะครับ ที่อยู่วัดศาลาลอยนะครับ แล้วก็ไหว้ขอพรพระสังฆจายนะครับ เปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองนะครับ เปิดวาสนาดวงดี แล้วเดี๋ยวเราไหว้ปู่ชีวกเสร็จแล้ว เราไหว้พระสังฆจายพระศิวลีเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปถวายสังฆทานกันนะครับ แล้วก็ไหว้ พระพุทธเจ้าปางห้ามสมุทรใหญ่อยู่ใน โบสถ์ ศาลาลอยนะครับ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าชื่อเอ่ยชื่อตัวเองเลยโยม
ข้าพเจ้านายอมรินทร์ เพียนอก
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ของตัวข้าพเจ้าและครอบครัว
ของข้าพเจ้าและครอบครัว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
โยมนึกเลยนะ จะอุทิศให้ใครบ้าง
สาธุ คุณเทพเทวดาคุณเตาคุณยาคุณบิดาคุณมารดาคุณอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ สาธุ
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ที่มีความทุกข์
ที่มีความทุกข์
ขอให้พ้นจากความทุกข์
ขอให้พ้นจากความทุกข์
ถ้าท่านทั้งหลาย
ถ้าท่านทั้งหลาย
มีความสุข
มีความสุข
ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป
ขอผลบุญกุศลในครั้งนี
ขอผล้บุญกุศลในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
มีความสุข
มีความสุข
มีความเจริญ
มีความเจริญ
มีสติปัญญา
มีสติปัญญา
ประสบแต่สิ่งที่ด
ประสบีแต่สิ่งที่ด
ประสบแต่สิ่งที่ชอบ
ี ประสบแต่สิ่งที่ชอบ
ตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ
จนตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
มหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพ
ตอนนี้ก็ได้ทำบุญถวายสังฆทานอยู่ที่วัดศาลาลอยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาหยาดน้ำนะครับ ได้บุญกุศลแล้วนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนอนุโมทนาบุญกับอาจารย์ด้วยครับ สาธุ Idaṃ no ñātikānaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ด้วยผลบุญ ผลศีล ผลทาน ผลภาวนา ที่ลูกหลานได้มาไหว้พระสวดมนต์ ณ วัดศาลาลอย ได้มาถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ในวัดศาลาลอย ขอส่งบุญให้ถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า คุณบิดา คุณมารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณเหล่าเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย คุณย่าโม ท้าวสุรนารี พระเสือเมืองทรงเมือง พระหลักเมือง จตุโลกบาลทั้งสี่ เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ คุณเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายพระอินทร์พระพรหมพระยมพระรักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกไม่มีประมาณ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี ญาติพี่น้องผู้ร่วมบุญร่วมทานกับข้าพเจ้าขอให้ท่านทั้งหลายมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้เมื่อท่านทั้งหลายตกทุกข์ให้พ้นจากทุกข์เมื่อท่านทั้งหลายถึงสุขให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้มีแต่ความเจริญเถิดสาธุฝากบุญนี้ไว้กับพระแม่นางธรณีพระแม่คงคาเด้อสาธุ ตอนนี้เราก็ได้ทำบุญถวายสังฆทานเรียบร้อยครับทุกคนหยาดน้ำกรวดน้ำเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปไหว้บูชาพระพุทธเจ้า ปางห้ามสมุทรนะครับใน โบสถ์ศาลาลอยครับทุกคน นี่ครับทุกคนตอนนี้อยู่ในโบสถ์ ศาลาลอยแล้วนะครับทุกคนนะเรามาไหว้ หลวงพ่อเศรษฐีกันนะครับหรือว่าพระเศรษฐีนวโกฏนะครับทุกคนแล้วก็พระพุทธเจ้าห้างห้ามสมุทรนะครับและมีเทวรูปนะครับซึ่งเป็นรูปหล่อรูปปั้นของท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะครับซึ่งสวยงามมากนะครับทุกคนใครที่อยากจะมาไหว้บูชาก็มาได้นะครับทุกคน สาธุ อธิษฐานครับ สุขภาพสุขลาภบารมีสมบูรณ์ ภาษาเดียวขอลาภขอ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  สาธุสาธุนี่ครับทุกคนหลวงปู่สวงดลบันดาลประทานพรสาธุครับตอนนี้ก็ ไหว้ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับไหว้ย่าโมเสร็จแล้วไหว้หลวงพ่อโสธร องค์จำลองไหว้ ปู่ชีวกกุมารพัฒน์ไหว้ พระพุทธเจ้า ดวงเศรษฐีนะครับที่วัดสารลอยนะครับนะแล้วที่ตรงข้างหลังนู้นนะครับยังมีทานน้ำตกสวยๆสำหรับเป็นที่ให้ ถ่ายได้สวยงามนะครับทุกคนนะเดี๋ยวอาจารย์ก็ไปทำงานต่อนะครับทุกคนวันนี้ มา ซื้อของนะครับเตรียมของเพื่อที่จะไปจัดงานพิธีบวงสรวงในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็เลยไหว้บูชาหลวงพ่อโสธรเสร็จแล้วไหว้เทพเทวดาณวัดสารลอยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางไปซื้อของเตรียมของแล้วไปจัดงานต่อนะครับทุกคนวันนี้ก็ค่ำเลยแหละครับทุกคนกว่าจะจัดงานเสร็จนะครับทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวลาไปด้วย การไหว้ย่าโมครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วครับทุกคนขอย่าโมคุ้มครองรักษาให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุนี่ครับทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเลขที่เห็นนะครับอยู่ที่ นะครับ